สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จอย ศิริลักษณ์เปิดใจเหตุหายหน้าไป เก้า ปี จอย ศิริลักษณ์ ผ่องโชคอดีตนักแสดงสาวเจ้าบทบาทสาวน้อยคาเฟ่ในตำนานที่วันนี้เธอมาเผยถึงสาเหตุที่ห่างหายจากวงการไปนานถึง เก้า ปีถามว่าตอนที่กำลังอยู่ดีๆก็เฟดออกจากวงการเลยเกิดอะไรขึ้นจอยตอบว่าก็มีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นเราทำงานก็ใช้ความจริงใจนำหน้าอะไรที่เรามีความสุขเราทำเต็มที่แต่พอช่วงเวลานั้นเรารู้สึกว่าไม่ใช่แล้วเราไม่มีความสุขกับตรงนี้ประกอบกับว่าเรามาสนใจอย่างอื่นรอบตัวเราเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เล็กเราเข้าวงการมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเราอยู่ตรงนี้มานานมากจนถึงวันหนึ่งเรารู้สึกว่ามีอะไรไหมที่เราอยากทำเลยคิดว่าเราน่าจะมีเวลาทำอะไรให้สังคมบ้างในเชิงของนักแสดงก็ได้ทำอะไรเพื่อสังคมอยู่แล้วแต่มันก็แค่ด้านหนึ่งแต่ถ้ามีโอกาสเราอยากจะทำเต็มที่เต็มตัวมุมหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราได้ตอบแทนคนที่เขาชื่นชอบเราด้วยมันน่าจะเป็นช่วงที่เราอยากจะทำอะไรก็ทำที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่เด็กจนโตจนมีชื่อเสียงอะไรที่เราพลาดไปหมายถึงยังมีอะไรที่ขาดอีกที่ยังไม่ได้ทำมีอะไรที่อยากเรียนอีกอยากรู้อีกก็เลยสนใจเรื่องนั้นแล้วก็ไปทำจัดเวลาตัวเองใหม่ถามว่าตอนที่ตัดสินใจออกจากวงการจะเป็นช่วงพีคๆเป็นนางเอกอันดับต้นๆเหมือนกันจอยตอบว่าเรารู้ข้อดีข้อเด่นและข้อด้อยของตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะรับปากทำงานหนึ่งชิ้นเราต้องรู้ว่าเราเต็มที่ได้ดีแค่ไหนเราจะต้องประเมินว่าคนที่เขาอยากให้เราไปทำงานเขาคาดหวังขนาดไหนเราทำได้ใกล้เคียงกับที่เขาคาดหวังไหมงานในวงการเราทำกันเป็นทีมใหญ่มากทุกอย่างมันต้องพร้อมที่ผ่านมาหายไปเกือบแปดปีเราก็ไปทำเรื่องราวโน้นนี้ของเราก็โผล่มาบ้างเรียกว่าประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนแล้วในส่วนของความรักหัวใจจอย ศิริลักษณ์ก็สดใสโลกเป็นสีชมพูหวานฉ่ำมากเพราะล่าสุดจอยได้โพสต์ภาพของกุหลาบขาวช่อยักษ์และการ์ดข้อความแทนใจจากแฟนหนุ่มนอกวงการที่เขียนไว้ว่าความรักสิบปีอันมั่นคงจะดำรงต่อไปอย่างยั่งยืนซึ่งจอยก็ได้เอ่ยขอบคุณด้วยแคปชั่นที่หวานมากเช่นกันและก่อนหน้านี้จอย ศิริลักษณ์โพสต์ภาพมือของเธอและแฟนหนุ่มที่มีแหวนสวมอยู่บนนิ้วนางข้างซ้ายพร้อมร่ายยาวความรู้สึกถึงคุณแฟนในทำนองที่ว่าขอบคุณทุกอย่างหลายคนเดากันไปว่าเธอคงสละโสดเป็นแน่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ